ถ้าไม่ได้เตะนะ มันจะรู้สึก เครียดๆ <laughs> ทุกคนไม่ไหวแล้วรีบ เดี๋ยวไม่ได้เตะกับเขา
นี่ครับวันนี้คนเยอะ นี่โอ้ ปั่นตัว ค้ำจะค้ำไหมค้ำบ่ได้ค้ำจ้อยเอา เห็นไหมเตะดูดิโว้ย
สวัสดีครับผมหลวง Channel นะครับทุกคนครับก็ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่า ไม่มีคนเตะตะกร้อนะครับตอนแรก ประมาณ6 โมงผมก็ดูนาฬิกาอยู่ในกลุ่มไม่มีใครส่งรูปส่งอะไรมาเว้ยสงสัยจะไม่มีนะครับทุกคนผมก็นึกว่าไม่มีนะครับผมก็เผลอหลับไปทีนี้ตื่นขึ้นมาครับ ทุ่ม 45แล้วครับทุ่ม 45แล้วครับทุกคนโอ้โหมีเวลาอีกไม่มากนะครับที่ผมจะ ได้เตะตะกร้อนะครับแต่ไม่รู้จะทันไหมนะครับเพราะว่าสนามที่เนี่ย ไฟเขาปิด สองทุ่ม 30นะครับผม ต่อไม่ได้ครับมันจะดับแบบอัตโนมัติเลยนะครับทุกคนก็เลยรีบนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่รองเท้าไปเตะก่อนนะทุกคนไม่ไหวแล้วรีบ เดี๋ยวไม่ได้เตะกับเขา
โอเคใส่รองเท้า ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ คืออารมณ์คืออยากเตะ
อารมณ์อยากเตะ เจ็บก็อยากเตะครับผม ถึงเวลามีน้อยก็อยากเตะนะครับผม พอได้เตะแล้วนะครับมันขาดไม่ได้นะครับมันขาดไม่ได้เลยนะทุกคน โอเคทุกคนเรียบร้อยครับ ไปเลยดีกว่า รีบสิครับ นี่ว่าไม่มีคนเตะก็รีบมาเลยครับ โอ้ ดูท่าทางคนจะเยอะนะครับ
นึกว่าไม่มีคน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นึกว่าไม่มีคนไหม
นี่แหละเนาะลงรูปให้เบิ่งอยู่
หลับมันตัว นึกว่ามีคนกันนอนหลับตื่นขึ้นมาเอ้า
นั่นแหละหลังเท้า
นี่ครับวันนี้คนเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าเก่า แม่ตัวเตะมาด้วยตัวเตะมาด้วยตัวเตะมาด้วยนี่ เฮ้ย ชุดแชมป์นี่ว่า มาดูคำวัยรุ่นคำฟาดครับคำเนี้ยโอ้ขี่ทูนให้เว้ย อ้าว <laughs> อันนี้น้อยนั่นน้อยนั่นบกล้าเข้ามาเลยดิ หลังจากที่โดนไปเมื่อวานเนี่ย นี่โอ้ ปัดตัว หายหน้าหายตาไปซ่อมอยู่ไหนมาเนาะ ไปซ่อมอยู่บิ๊กซี เสิร์ฟมาครับเอาแล้วครับ คำฟาดคำฟาดไหมโอ้ขีดทูนให้เว้ย ไหลออกซะไหลออกซะ ไหลออกซะไหลออกซะ โอ้เอ้าอีกแล้ว <laughs> เอาเสิร์ฟครับลูกนี้ ยัดเสิร์ฟมาครับ หัวโตตั้งลูกนี้ไปไหนก็ไม่รู้ครับโอ้ย ขีดทูนให้ เสิร์ฟมาครับเอาแล้วครับมาครับจะค้ำไม่ค้ำจะค้ำไม่ค้ำบ่ได้ค้ำจ้อยเอา โอ้วันนี้ เสิร์ฟมาครับเอาแล้วครับ เอาจริงแล้วซันวาโอ้ยบักค้ำอีกแล้วไม่ลงครับโอ้ย เสิร์ฟมาครับ เตะเลยเตะ วัยรุ่นขี่กระตือกันได้นี่ ครับเสิร์ฟมาครับตรงนี้ตั้งเลยสวยเตะไหม เตะลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยครับนี่ครับ เกือบไข่แตก เสิร์ฟมาครับ เอาแล้วครับมาครับจะค้ำโอ้บ่ได้ค้ำอีกแล้วเตะเข้าป่าเข้าดงไปทั่วไปที่ ขอสักลูกขอสักลูก อุ้ยได้เลยนะได้เลยนะ เสิร์ฟลูกนี้ครับ สวยไก่เนาะไก่น้อยอุ้ย ว้า สดว่ะสดว่ะ เสิร์ฟ เอา เหยียบแล้วเนี่ย ป้าโถ หัวดีอ่ะ นักบอลเยอะเลย เดี๋ยวพาดูวัยรุ่นเตะบอลนะทุกคน คือวัยรุ่นเยอะมากที่นี่ ดูดิวัยรุ่น เตะบอล โอ้ซันแบ็กขี่กระตือกอะ เอา โอ้ สวย เตะลูกนี้โอ้ยติดปลายตีนน่ะ เอา ข้ามเด้ สวย จัดหนักจัดหนัก ปาดนิ่งคักพื้นน่ะวานปูนซีเมนต์มาเบิ่งพุ่นน่ะ คลิปยาสูบดอกน้ำมาเด้อน่ะ ปาด คลิปยาสูบดอกน้ำมาเด้อน่ะ
เอาคือดอกบ่ได้เอ้า
ดอกไปมันฮอดบิ๊กซีพุ่นน่ะ หลังเตะเสร็จก็มานั่งรับลมกันครับ นี่ ตอนนี้เหลืออยู่2คน
อืม
<laughs> ไม่ค่อยได้เตะเนาะมื้อนี้ฟ้าเจ็บขายังบ่เจ็บยังบ่หาย นอนรับลมครับเอาบรรยากาศเดี๋ยวสักพักก็สิขึ้นห้องแล้ว ผู้บอต้องไปซื้อ ไปตลาดไปหาซื้อไข่
อืม
ไปหาซื้อไข่มาไว้จากแผงหนึ่ง ทุกคนตอนนี้เหลืออยู่ที่กัน2คน
พากันหนีย้ายหนีแหน่เมื่อบ้านเนี่ย
แมนกลับบ้านแน่แต่คนกลับบ้านหลายเด้อล่ะ
แม่นๆคนกลับบ้านหลาย
คนกลับบ้านหลาย แต่ก่อนนี้คนเยอะมากนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ คนมันเริ่มลอยล้อลอยล้อแล้ว น้องตะกร้อก็ไม่มีแต่ว่านักบอลหลายหลาย
อืม
วัยรุ่น บรรยากาศยามค่ำคืนหลังที่ ไฟโดนปิดแล้ว สองทุ่มครึ่งเนาะสองทุ่มครึ่งไฟปิด
20:54ครับตอนนี้
ตอนนี้ สองทุ่ม54สนามเคราม สองทุ่ม 30ปิดไฟแล้วครับปิดแบบอัตโนมัติครับ ถึงซี่กำลังขืนฟาดปุ๊บปิดปั๊บ ก็ดันละปิดแล้ว โอเคทุกคน วันนี้ผมไม่ได้เตะเลยนะ ก็ตอนแรกผมนึกว่าไม่มีคนเตะนะ ก็เลยไม่ได้เตะเลยวันนี้ โอ้
ขอพักก่อนนะทุกคน เดินขึ้นมา ชั้น 1ถึงชั้น 5 ตอนนี้อยู่ชั้น 5 ละ ขอพักแป๊บหนึ่ง โอ้บรรยากาศดีมากเลย ก็ตอนแรกนึกว่าไม่มีคนเตะ ก็ในกลุ่มส่งมา ผมเผลอหลับด้วยแหละ <laughs> ผมเผลอหลับด้วยทุกคน เผลอหลับ ก็เลยยาวเลยเนี่ย ตื่นมาอีกทีจะ2 ทุ่มแล้ว มีคนเตะ ก็อย่างที่ถ่ายให้ดูแล้วครับ 3 ได้มี 5 คน ขอพักก่อน ชั้น 5หมดสภาพ ขึ้นมาเนี่ยพูดแรงไม่ได้นะ เกรงใจครับ เบาๆ บางคนในโอ้ ดึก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 นะครับ ทะเลาะกันทุบกระจกประตูทุบพัดลม โอ้โห สารพัดเลยอะ ไม่ได้นอนครับทุกคน ดึกดึก อันนี้เป็นห้องเก่าผมนะครับทุกคน เนี่ยห้องเก่าผม ก่อนผมกลับบ้านไปปีหนึ่งอะ แล้วผมก็กลับมาอีก นี่ห้องเก่า อยู่แบบหน้าบันไดเลยอะ เนี่ย พอขึ้นมาปุ๊บ เจอห้องผมเลย 5 ชั้นครับ ดูสิครับ ท้อไหม ขึ้นมา <laughs> ไป ต่อ โอเคครับทุกคน ถึงห้องละ โอ้ย ก็ พอได้เหงื่อนะ ถึงไม่ได้เตะก็พอได้เหงื่อ ไปเป็นตัวตั้งให้เขา โอ้ย ไม่อยากให้ดูห้องอะ มันรก <laughs> ให้ดูตรงที่มันไม่รกดีกว่านะทุกคน นี่ ตรงนี้มันดูเรียบร้อยสุดแล้ว นอกนั้นก็ ของเยอะเกิน นะทุกคน ขอนั่งพักก่อน หลังตีเสร็จก็ไปหาซื้อไข่ ขาดไม่ได้นี่ครับผม เวลาดึกๆชอบหิว แล้วก็ไม่ลงไปข้างล่างนะครับ ก็เลยซื้อตุนไว้นะครับ เพราะไข่ที่ห้องหมดแล้ว แผงหนึ่งก็หมดไปแล้วนะครับ ทุกคนก็ นี่ครับอยู่ ห้องเนี่ยมันก็ต้องแบบนี้แหละ มันต้องมีอะไรมาเซฟเราไว้นะครับ เวลา ดึกๆเราขี้เกียจลงไปกิน อาหารข้างล่างนะครับ ทุกคนก็เลยซื้อ พวกไข่พวกมาม่าอะไรไว้ ซื้อข้าวไว้ นะครับ เวลาดึกๆก็กิน พอหิวก็ ทำกินเองเลยนะครับ ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะครับ ทุกคนก็ลงไป ชั้น5นะครับ ทุกคนชั้น5เดินขึ้นขึ้นลงลงโอ้โห เหนื่อยนะครับ ไม่ใช่ไม่เหนื่อย โอเค ทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ได้ถ่ายคลิปที่น้องๆเขาพี่ๆเขา เตะตะกร้อแล้วก็ฟาด ประมาณนั้นนะครับ ที่ทุกคนเห็นนะครับ ทุกคนก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีคลิปผมนะ ครั้งหน้าก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปแบบ สนุกสนุกมันๆให้ดูใหม่อีกทีนะครับ ทุกคน โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ